ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ มุกก็ยังคงนำเรื่องราวภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และก่อนที่จะรับชมรับฟังภารกิจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ให้กับรายการคุยข่าวเช้าผ่านทางช่องทาง YouTube Channel ของเรา แค่เพียงพิมพ์คำว่าคุยข่าวเช้าเท่านั้นเองค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังของเราผ่านย้อนหลังได้นะคะ มาค่ะภารกิจแรกของเราในวันนี้นะคะพลตรีกฤษจันทรนิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นผู้แทนพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำความห่วงใยเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมทั้งมอบกระเช้าและเงินช่วยเหลือ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานแด่อาสาสมัครทหารพรานมงคล อัญญาประเสริฐ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้าย ใช้อาวุธสงครามซุ่มยิง ใส่จุดตรวจหน้าฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4513 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 บ้านลาแปหมู่ที่ 2 ตำบลบงอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส โดยมีหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 และรองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ นาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 ได้นำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 9 นาย ร่วมกับเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย จากกองทัพเรือ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่มไทรตำรวจ ฝ่ายปกครอง และภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งประชาชนในพื้นที่นะคะ ร่วมกันค้นหาศพเด็กชายพงศพัฒน์ขำกิ้มนะคะ อายุ 8 ปี ซึ่งจมน้ำสูญหายไป โดยประชุมการจัดแบ่งกำลังค้นหา โดยการเดินเท้าริมตลิ่ง ค้นหาทางเรือและค้นหาโดยนักประดาน้ำ ซึ่งการค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ ก็เนื่องจากว่ากระแสน้ำเชี่ยว และมีเศษกิ่งไม้ที่ถูกน้ำพัดมากองรวมกัน เป็นสิ่งกีดขวางจำนวนมาก ณ พื้นที่บ้านวังนาในตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ